เรื่องลดหุ่นคันสอบภาคทฤษฎีมัดคือจิสอบผ่านฉลุย แต่ถ้าภาคปฏิบัติ <laughs> บ่ต้องพูดถึง แต่สำหรับมื้อนี้ก็พากันดูกันมันเด้อค่ะ พากันมากู้มันออกกำลังกาย แต่ว่ากู้อยู่ต้นเดียวนี่ติ <laughs> มัดมีเมนูแล้วจ้ามื้อนี้มัดได้มันห้านาทีมาจะเอาไปเฮ็ดการเชื่อม ปกติแม่สิเฮ็ดให้กินค่ะ มื้อนี้แม่บ่รู้เลยว่ามัดสิเฮ็ดแต่ว่ามัดก็เข้าไปศึกษาในแอป พี ยู มาเรียบร้อยค่ะ เพิ่นก็บอกว่าให้เอามาปอกเปลือกแล้วก็ล้างแช่น้ำให้ยางมันออกจักหน่อย ระหว่างที่มัดเฮ็ดมันแฟนมัดก็จะมาก่อไฟถ่าเพิ่นได้ของเล่นมาใหม่ตั้งแต่ภาคเหนือจ้าชื่อว่าไม้เกี้ยพะนะว่าไม้ชนิดนี้คุณสมบัติเขาก็แบบว่าจุดไฟติด เหมือนอารมณ์ประมาณว่ามันมีน้ำมันอยู่ในเนื้อไม้แม่จ้ะก็เฮ็ดให้ก่อไฟสะดวกสบายง่ายขึ้นค่ะ แต่ว่าก็แพงอยู่เด้ยี่สิบบาทได้น้อยเดียวนึงคันแม่นมัดมัดก็คือสิบ่ซื้อจ้าใส่เกิบคือจังสมัยบ้านเฮาตะกี้ <laughs> เรียบร้อยมัดก็เอามันที่แช่น้ำไว้นั่นขึ้นมาพักให้สะเด็ดแล้วก็ทำการหั่นเป็นท่อนแล้วก็เอาใส่กลางเขาออกเนาะค่ะ เพื่อการกินที่สะดวกมากยิ่งขึ้นจริงๆบ่เอาออกก็ได้ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้มเปื่อยแล้วเราค่อยหยิบออกเนาะมันจะมีเส้นน้อยๆอยู่ตรงกลางนะคะ มัดก็เอาออกเพราะเป็นพิธีไปซะละค่ะพี่น้องด้วยความที่ว่ามัดก็เฮ็ดครั้งแรกเนาะมัดก็เบิ่งจากแอป พี ยู มาเพิ่นก็ให้ชั่งตวงเนาะมื้อนี้เฮาสิใส่น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดห้า กิโลกรัมค่ะ กับน้ำตาล หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมเนาะพี่น้อง อันดับแรกนี่ให้เฮาไปต้มน้ำให้มันเพิ่นสุกก่อน ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีในการต้มกับน้ำเปล่าในเมื่อแบบว่ามันเฮาสุกดีเรียบร้อยนี่เฮาก็สิเอาน้ำตาลใส่โลเคิงแล้วก็ใส่เกลือหนึ่ง เอ่อ หนึ่งช้อนชาจ้าหลังจากใส่น้ำตาลแล้วสิ่งที่เฮาจะต้องเฮ็ดก็คือ แค่เพียงควบคุมไฟให้ได้มาตรฐาน มาตรฐานก็คือว่าไม่ให้แรงเกินไป ไม่ให้อ่อนเกินไปแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลเขาจะงวดเนาะค่ะ มัดเนี่ยจะหยอดฟืนเข้าไปเทละโดน แล้วก็มีถ่านข้อๆจักหน่อย ใส่เวลาตุ๋นจนค่ำเลยค่ะ เบ็ดเสร็จรวบรวมแล้วมัดเฮ็ดประมาณสองชั่วโมงกว่า มันเชื่อมของมัดก็ได้ที่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหน้าตาเป็นตาแซ่บบักคักจ้ะมัดจะบอกว่าตั้งแต่กี้มัดบ่ฮู้มาก่อนเลยว่ามันห้านาทีเขามีเนื้อเป็นสีเหลือง มัดเข้าใจมาตลอดว่าที่มันเหลืองอ่ะเพราะว่าการเชื่อมด้วยน้ำตาล มันเหลืองด้วยน้ำตาล แต่จริงๆแล้วพี่น้องคะเนื้อของมันห้านาทีเวลาเราเอาลงไปต้มน้ำมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทันทีเลย อันนี้เป็นความรู้ใหม่ของมัดผู้ใดรู้แล้วก็บ่ว่ากันนะจ๊ะบาดทีนี้มันก็ทำการชิมหยอดกะทิลงไปแล้วก็ซิมเบิ่งอื้อหือพี่น้องแซ่บอีหลีจ้ะเนื้อกำลังละมุนหวานกำลังดีแล้วก็มันเขานี่จะมีความแบบยุ่ยๆในปากนะแม่ค่ะบัดนี้ตากล้องบอกว่าให้กินน้ำแหน่เพิ่นน่ะว่า อันนี้ขนาดซิมเด้อจ้ะ <laughs> ซิมหมดเป็นถ้วยคันกินสิซ้ำใดเอาพี่น้องสำหรับเรื่องการลดหุ่นก็เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันมันสิแก่ก่อนมันจำเป็นต้องเฮ็ดกินอีหลี